สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รู้ประวัติยกมือไหว้ทันที ศิธาเหวอซื้อรองเท้าแตะจากถนนคนเดิน ก่อนรู้ประวัติพ่อค้าต้องยกมือไหว้ นต.ศิธาถึงกับยกมือไหว้ หลังซื้อรองเท้าแตะจากถนนคนเดิน พ่อค้าลดให้ครึ่งราคา ก่อนเฉลยความจริง ที่แท้พ่อค้าคนนี้ไม่ธรรมดา ทำเอาเซอร์ไพรส์แรงกับคลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเปิดภาพขณะที่นต.ศิธา ทิวารี หรือผู้พันปุ่น แคนดิเดต นายกรัฐมนตรี จากพรรคไทยสร้างไทย เข้าไปเลือกซื้อรองเท้าแตะจากพ่อค้าคนหนึ่งที่มาเปิดแผงขายอยู่ริมถนน ในถนนคนเดิน จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมระบุข้อความว่า เจ้าของตึกโรงแรมชื่อดัง ปลอมตัวมาขายรองเท้า โคตรสุด #Daddy ศิธา ยังตกใจ #เชียงใหม่ #ถนนคนเดิน #เลือกตั้ง 66 โดยจากคลิปพบว่าทางพ่อค้าจะลดราคาให้ครึ่งหนึ่ง จากราคาเต็มคู่ละ 90 บาท แต่นต.ศิธาได้ให้พ่อค้าคิดราคาเต็ม เนื่องจากกลัวพ่อค้าจะขาดทุน เพราะช่วงนี้ยังเศรษฐกิจไม่ดี และยังเป็นห่วงถึงค่าเช่าที่เช่าโต๊ะในการขายของ แต่พ่อค้ายังใจกว้างพร้อมลดราคาให้ก่อนเฉลยความจริง โดยชี้ไปยังตึกที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งเปิดเป็นโรงแรม บอกว่าตึกนี้แท้จริงเป็นของตนเอง แต่ให้เช่าทำโรงแรม งานนี้ทำเอานต.ศิธาถึงกับแซวบอกว่าขายรองเท้าแตะคู่ละ 90 บาท แต่เป็นเจ้าของตึกนี้ให้เช่าทำโรงแรม แล้วเจ้าของบอกว่าอันที่จริงผมเป็นประธานบริษัท ก่อนจะหัวเราะขำแล้วไหว้ขอบคุณ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ